เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของตลาดทุนนะครับหรือว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรในเมื่อธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยเขาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปนะครับพูดคุยกับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินรุ่นอาชีพในฝันจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน ส่งมาที่หมายเลข 4221075 นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้ เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับมาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับก็เชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษ2ปีซึ่งเป็นสลากแบบมีใบสลากนะครับแล้วก็การฝากเริ่มต้นเนี่ยนะครับฝากได้ โดยฝากหน่วยละ100บาทเมื่อฝากครบ2ปีแล้วนะครับก็จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราหน่วยละ 0.10 บาทหรือว่า10สตางค์นั่นเองนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษ2ปีซึ่งเป็นสลากแบบมีใบสลากนะครับสามารถฝากเริ่มต้นในอัตราหน่วยละ100บาทนะครับเมื่อฝากครบ2ปีจะได้รับดอกเบี้ย ร้อยละ 0.05 ต่อปีนะครับหรือ หน่วยละ10สตางค์หรือ 0.10 บาทอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับถามท่านผู้ฟังว่า สลากออมสินพิเศษ2ปีซึ่งเป็นสลากแบบมีใบสลากที่ธนาคารออมสินก็เชิญชวนให้ท่านผู้ฟังร่วมกันออมเนี่ยนะครับเปิดรับออมใน ราคาหน่วยละ100บาทนะครับเมื่อฝากครบ2ปีแล้วก็จะได้รับดอกเบี้ย คำถามคือดอกเบี้ยที่ธนาคารออมสินมอบให้เมื่อคิดเป็นหน่วยนะครับเมื่อคิดเป็นหน่วยเนี่ยจะได้รับในอัตราหน่วยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้จัดทำโครงการสินเชื่อผ่อนปลนหลักเกณฑ์การพิจารณาอนุมัติพร้อมกับให้เงื่อนไขพิเศษในการขอสินเชื่อเพื่อให้ครอบคลุมสาขาอาชีพต่างๆนะครับรวมถึงข้าราชการและก็บุคลากรของรัฐด้วยซึ่งปัจจุบันนี้ กลุ่มที่เป็นบุคลากรของรัฐเนี่ยสามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดที่มีการมอบสิทธิประโยชน์พิเศษนะครับคืออัตราดอกเบี้ย ร้อยละ 5.995 ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันสามารถผ่อนชำระเพียง งวดละ 1,200 บาทนะครับเมื่อมีสินเชื่อ 100,000 บาทโดย สินเชื่อจะอนุมัติวงเงินรายละ 500,000 บาทด้วยกันนะครับซึ่งผู้ขอสินเชื่อสามารถ ขอสินเชื่อจากสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดไปชำระหนี้สินอื่นที่คิดอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าได้นะครับซึ่งจะช่วยให้เกิดสภาพคล่องในการใช้จ่ายด้านการอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวันได้ ดังนั้นครับเพื่อเป็นการขยายผลให้ข้าราชการสามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์จากโครงการดังกล่าวนะครับธนาคารจึงได้ร่วมกับกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบข.ได้จัดโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกกบข.ด้วยการมอบสิทธิพิเศษ2ต่อเป็นของที่ระลึกและก็บัตรของขวัญนะครับซึ่งสมาชิกกบข.ที่สนใจสามารถแจ้งความประสงค์ผ่านแอปพลิเคชันกบข.หรือว่า My GPF Application หรือจะแจ้งทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินก็ได้นะครับ www.gsb.or.th หมดเขตวันที่ 31 สิงหาคม 2565 นี้นะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ 22 มิถุนายน 2565 นะครับนายรักวรกิจโภคาธรกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank และนายสิทธิกรดิเรกสุนทร ผู้จัดการทั่วไป บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.นะครับได้ร่วมกันเปิดโครงการ The S1 Project SME 1 ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง Exim Bank กับบสย.นะครับเพื่อทำการพัฒนารูปแบบธุรกิจซึ่งสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการยกระดับการให้บริการและเป็นการให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการ SME ให้ได้รับการสนับสนุนด้านเงินทุนที่สอดคล้อง กับความต้องการทางธุรกิจในเวลาอันรวดเร็วนะครับพร้อมกับบริการอื่นๆอย่างครบวงจรด้วยนะครับเพื่อเป็นการเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันของ SME ไทยในตลาดโลกยุค Next Normal นะครับ นายธนารัตน์ งามวลัยรัตน์นะครับผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับ ได้กล่าวถึงการที่กกส.เปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง 7 จำนวน 1,000 ล้านหน่วยหน่วยละ 100 บาทนะครับรวมเป็นวงเงินทั้งสิ้น 100,000 ล้านบาทโดยจะมีอายุการรับฝากนาน 3 ปีด้วยกันแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลสูงสุด 10 ล้านบาทครับรวมมูลค่าสูงสุด 46 ล้านต่อเดือนนะครับซึ่งจะแบ่งการเปิดรับฝากออกเป็น 2 ช่วงด้วยกันช่วงที่ 1 คือเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน ที่ผ่านมานะครับจนถึงวันที่ 22 มิถุนายน 2565 นี้สำหรับเกษตรกรลูกค้า ที่เป็นลูกค้านะครับและก็ประชาชนทั่วไปวงเงินรับฝากจำนวน 78,000 ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นช่วงที่ 1 ส่วนช่วงที่2ครับจะเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 19 กันยายนเป็นต้นไปนะครับวงเงินรับฝาก 22,000 ล้านบาทสำหรับการรับฝากสลากในช่วงที่ 1 นั้นนะครับปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับจากเกษตรกรที่เป็นลูกค้าของธนาคารและก็ประชาชนทั่วไปเป็นอย่างดีนะครับทำให้ยอดการรับฝากเต็มวงเงินภายในเวลาเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของทิศทางตลาดทุนจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ ทางเฟดได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาแล้ว พูดคุยกับคุณอภิชาติ ผู้บรรเจิดกุล ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอภิชาติครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับผม
ครับ เมื่อวานเป็นยังไงมาเห็นบอกว่าบวกมาเยอะเหมือนกันแล้วก็ลบเหมือนกันนะฮะ
เมื่อวานนี้เหรอครับ เมื่อวานนี้ลงนะครับแต่ว่าวันก่อนหน้านี้บวกขึ้นมาครับผม
ลงใช่ไหมฮะ ครับครับครับ
ช่วงนี้ตลาดก็จะค่อนข้างผันผวนครับเพราะว่าเรื่องของเฟดเนี่ยมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอัตราที่เร่งนะครับ
อืม ครับ
ก็ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเฟดก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยมา 0.75% อันนี้ก็นับว่าเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่แรงที่สุด
ใช่ครับ
นับตั้งแต่ปี 1994 ก็คือ 28 ปี บางท่านเนี่ยอาจจะยัง <laughs> อายุไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับ
ยังไม่รู้ความ
ผมเอง ครับผมเองเนี่ยก็คิดว่าครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่ขึ้นต่อเนื่องด้วยนะครับ
ครับ
คือถ้าเริ่มไซเคิลของการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยเฟดเริ่มที่ 0.25 ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วการประชุมเดือนพฤษภาคมก็คือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ขึ้นมา 0.5% แล้วครั้งล่าสุดก็คือเนี่ยที่เราผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ สัปดาห์ที่แล้ว
ขึ้นมา 0.75% ครับผมก็ถือว่าเป็นการขึ้นที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
อันนี้ก็แล้วเฟดก็ยังส่งสัญญาณด้วยนะครับ ว่าจะส่งสัญญาณที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อในเดือนหน้า
ครับ
ซึ่งตอนนี้ตลาดก็ประเมินว่าอาจจะขึ้น 50 basis point หรือว่า 75 basis point นะครับ
อ่า ครับ
อันนี้ก็เป็นผลจากเรื่องของเงินเฟ้อครับผม
อืม
ซึ่งเงินเฟ้อมันสูงมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่เงินเฟ้อที่อเมริกาเนี่ยอยู่ที่
ใช่ครับ
8.6% ก็ถือว่าสูงสุดในรอบ 40 ปีของไทยก็ไม่น้อยหน้านะครับ
ครับ
ก็ขึ้นมา 7.1% ก็สูงสุดในรอบหลายสิบปีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทำให้ทิศทางของอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกเนี่ยมันมีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นครับผม
อืม ครับ
ที่สำคัญของเฟดอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มมีการดึงสภาพคล่องออกจากระบบด้วยนะครับ
ครับ
โดยที่ในช่วง 3 เดือนนี้เนี่ยจะค่อยๆดึงก่อนนะครับ แล้วก็จะเพิ่มอัตราการดึงเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสู่ระดับประมาณสัก 95,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้ตัวสภาพคล่องของโลกลดลง แล้วก็ไม่เป็นผลดีกับเรื่องของราคาหุ้นในตลาดครับผม
อืมครับเพราะอะไรครับยังไงครับคุณอภิชาติฮะ
จริงๆก็เหมือนกับเวลาเรามีการอัดฉีดสภาพคล่องเนี่ยเพื่อที่ให้ต้นทุนการเงินต่ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนื่องจากพอต้นทุนการเงินต่ำเนี่ย ก็ทำให้มีสภาพคล่องเนี่ยมาแสวงหาผลประโยชน์ ซึ่งเราจะได้ยินว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันต่ำมากใช่ไหมครับ แล้วก็มีเงินเข้ามาในระบบเยอะเนี่ยก็ทำให้เงินต้องหาที่ไปที่หาผลตอบแทน แล้วก็ สินทรัพย์เสี่ยงก็มีการลอยค่าขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นหุ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์นะครับเป็นพวก digital asset ก็เป็นเพราะว่าผลพวงจากเรื่องของดอกเบี้ยมันต่ำคนต้องหาผลประโยชน์จากการลงทุนใช่ไหมครับ
อืมบิตคอย อืม ครับ
ก็อาจจะยอมรับความเสี่ยงที่สูงขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของบิตคอยน์เนี่ยก็เป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะครับ
เหมือนจะเสี่ยงมากกว่านะ
ซึ่งถ้าเกิดไม่ ไม่ใช่ครับผมไม่ถ้าไม่มีความรู้มากพอเนี่ยหรือไม่มีประสบการณ์ผมคิดว่าก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าตลาดทุนอย่างตลาดทุนไทยเนี่ยก็สามารถที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวนะครับแล้วก็
อืม
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับอย่างพวกสินทรัพย์อย่างคริปโตอะไรพวกเนี้ย ต้องผ่านบททดสอบอีกหลายครั้งนะครับกว่าจะเชื่อมั่นว่าเป็นสินทรัพย์ที่ดีจริงหรือเปล่า
ฮะ อ๋อครับพูดง่ายคือมันยังไม่มีเสถียรภาพเท่าที่ควรนะฮะพูดง่าย
ครับผมครับ
ยังแปรเปลี่ยนได้อยู่อืม
เพราะว่าบางคน ใช่เพราะว่าคนก็อาจจะใช้เครื่องมือนี้มาเป็นการหลอกลวงก็ได้ครับผมก็มีเยอะที่ออกมาแบบเป็นแบบพวกหลอกลวงนะครับแต่ว่าผมคิดว่าตลาดที่ต้องมีการกำกับดูแลอย่างเช่นตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี้ยก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่
ครับ
มีเสถียรภาพระดับหนึ่งนะครับแล้วก็น่าสนใจในระยะยาวครับ
ฮะ แหมพูดถึงตรงนี้เนี่ยคุณอภิชาติอยากจะให้เท้าความนิดหนึ่งเพราะก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นก็เคยถูกกล่าวหาไม่ใช่ตลาดทุนเนี่ย ก่อนหน้านู้นเลยนะนานมากแล้วที่บอกว่าโอ้โหมาเขาปุ๊บเนี่ยเป็นการเสี่ยงมันหรือการเล่นการพนันอย่างนู้นอย่างนี้โดยหลักการเนี่ยสมัยก่อนมันอาจจะมีคนเข้าใจอย่างนั้นแต่ณวันนี้มันไม่ใช่แล้วใช่ไหมคุณอภิชาติฮะ
ครับผม ไม่ใช่ครับผมคิดว่าเป็นตัวขับเคลื่อนหนึ่งที่สำคัญของระบบเศรษฐกิจด้วยนะครับมีการระดมเงินทุนคือตอนคือความหมายเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมองในตลาด
ครับ
TFEX อาจจะใช้เป็นในการเก็งกำไรนะครับเพราะว่าเป็น
ฮะ
zero sum game แต่ถ้าเป็นตลาดหุ้นผมคิดว่า บางส่วนแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นดูเป็นการลงทุนเป็นการออมนะครับเพื่อที่จะหวังผลตอบแทนครับผมแต่ว่าถ้าเกิดไป
อ่าครับ ครับ
ตลาด TFEX อันนั้นผมก็ถือว่าเป็นการ
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
เก็งกำไรที่เพราะว่ามันเป็น
อืม
zero sum game ก็คือมีคนได้ก็ต้องมีคนเสีย
ฮะใช่
นะเพราะเป็นสัญญาเพื่อ long กับ short อะไรพวกเนี้ยนะครับ
ครับแต่ตลาดทุนหรือว่าตลาดหุ้นเนี่ยคือการเข้าไปซื้อหุ้นเสร็จแล้วปุ๊บก็รอเงินปันผล
เพราะว่าเรามีธุรกิจที่จับต้องได้ใช่ไหมครับมีแบบไปลงทุนก็เหมือนกับมีธุรกิจอย่างเช่นกลุ่มอสังหาหรือว่ากลุ่มแบงก์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีดำเนินธุรกิจ
อ่าโปร่งใสด้วยอืม ครับ
มีการลงทุนจริงๆมีการจ้างพนักงานมีการผลิตสินค้าจริงๆนะครับแล้วก็พอมีผลกำไรออกมาก็จ่ายเป็นเงินปันผลก็คาดหวังได้ทั้งในแง่ของผลตอบแทนจากเงินปันผลแล้วก็เรื่องของ
ครับ อ่า อืม
capital gain ครับผม
ครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเงินปันผลมากกว่าอัตราดอกเบี้ยแบงก์ก็ถือว่าความเสี่ยงมันก็น้อยลงไปแล้วถูกไหมฮะ
อืมครับผมความเสี่ยงไม่ได้น้อยลงครับแต่ว่าผลตอบแทนมันชดเชยกับความเสี่ยงที่
อ่าใช่ใช่ผมพยายามจะใช้คำง่ายๆ <laughs> ครับ
สูงขึ้น ครับผม ครับผมอ๋อครับ
เอาเป็นว่าตรงนี้มันเป็นมิติอย่างหนึ่งที่เวลาคนที่จะเข้าไปเป็นนักลงทุนเนี่ยก็ต้องศึกษารายละเอียดให้ดีด้วยอย่าเพิ่งไปมองว่านี่เป็นการเล่นการพนันไม่ใช่
อืมไม่ใช่เลยครับผมไม่ได้มองอย่างนั้นเลยครับผมครับผม
ไม่ใช่นะฮะคนละอย่างกันอืมครับอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาตลาดทุนตอนนี้ผมใช้คำว่าตลาดทุนแทนคำว่าตลาดหุ้นแล้วกันนะคุณอภิชาติฮะ
ครับผม
พอเฟดเขาปรับอัตราดอกเบี้ยปุ๊บเริ่มรู้ทิศทางแล้วว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเอาอีกแล้วเนี่ย ตลาดทุนของเราจะเป็นยังไงต่อจากนี้ไป
คือจริงๆตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ โดยที่เราดูที่ตัวดัชนี MSCI World Index เนี่ย
ครับ
เขาเข้าสู่ภาวะตลาดหมีแล้วคำว่าภาวะตลาดหมีก็คือราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาจากจุดที่เคยสูงสุดเนี่ยลงมามากกว่า
ตลาดหมี
20% ครับ
ครับ
แต่สำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยเรายังห่างไกลภาวะหมีนะครับเพราะว่าปรับตัวลงมาประมาณสัก
ครับ
5-6% เท่านั้นเองนะครับ
โอ้เหลือเยอะฮะ
ก็ถือว่า เอาไม่ได้ <laughs> มันก็จะมีตลาดที่อ่อนแอกว่ากับตลาดที่แข็งแกร่งกว่าพอดีช่วงนี้เนี่ยการลงทุนของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็ได้รับประโยชน์จากเรื่องของราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้น
คือไม่ควรจะไปถึงนะ ใช่ ครับ
นะครับเพราะว่าอย่างกลุ่มพลังงานเนี่ยก็มีสัดส่วน ใน Market Cap ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
ถ้ารวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก 30% ได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเห็นว่าเงินเฟ้อขึ้นราคาอาหารแพงขึ้นเนี่ยก็มีกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับอย่างเช่นกลุ่มส่งออกอาหารเนี่ยก็ได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของตัวค่าเงินบาทที่อ่อนค่า
อืม ฮะ ครับ
แล้วก็ตัวราคาอาหารที่สูงขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เลยทำให้มี กลุ่มที่ได้ลงทุนได้ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่ภาวะตลาดหุ้นโลกเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วก็รวมถึงกลุ่มแบงก์ด้วยนะครับกลุ่มแบงก์เนี่ยเพราะว่าทางเราก็คาดว่าทางกนง.เนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย3 ครั้งในปีนี้เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยในประเทศเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ขาขึ้นละ
ครับ อืม
หุ้นกลุ่มแบงก์ก็น่าจะได้ประโยชน์ครับผม
ครับ ครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรามองกันเอาไว้ส่วนกลุ่มอื่นๆเนี่ย เขาเรียกอะไรนะฮะในธุรกิจอื่นธุรกิจตลาดทุนที่มันไม่ใช่ตลาดหุ้นนี่มันจะเป็นยังไงบ้างฮะ
ผมคิดว่าก็คงเหนื่อยนะครับต้องยอมรับว่าเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็นอกจากจะทำให้ต้นทุนทางด้านการเงินเพิ่มสูงขึ้นแล้วเนี่ยในแง่ของการประเมินมูลค่าเนี่ยก็จะเป็นการทำให้ตัวมูลค่าเนี่ยควรจะต้องลดลงด้วยนะครับเพราะว่าเป็น
เหนื่อย ครับ
discount rate ซึ่งเวลาที่บริษัทอาจจะคิดว่า จะมาเริ่มทุนในตลาดเนี่ยก็จะเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยผมคิดว่า ในแง่ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังเชื่อว่ายังให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวเพียงแต่ว่า
อืม
อาจจะต้องลงทุนที่ยาวหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ตลาดก็ต้องยอมรับว่ามันมีความเสี่ยงเข้ามาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามยูเครนรัสเซียนะครับเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของดอกเบี้ยที่มันปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยแน่นอนมันก็จะทำให้ตัวกดดันกำไรของบริษัทจดทะเบียนรวมถึงบริษัทที่อาจจะอยู่นอกตลาดด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราก็มองว่าเราก็สามารถที่จะเลือกลงทุนได้ก็เน้นหุ้นที่ มีได้ประโยชน์อาจจะเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของดอกเบี้ยที่มันปรับขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะเลือกหุ้นที่
ครับ
defensive สักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยความผันผวนของตลาดก็จะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเลือกหุ้นที่มีธุรกิจที่ไม่พึ่งพิงหรือว่ามีความผันผวนน้อยกว่าเศรษฐกิจการขึ้นลง
อืม
ของวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบกับเรื่องของผลการดำเนินงานมากนักนะครับอย่างเช่นกลุ่มไฟฟ้า
ครับ
หรือประปาพวกสาธารณูปโภคอะฮะที่อย่างเช่นทางด่วนอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ารถไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นถึงแม้ว่าประชาชนจะเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ของพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็เราก็ต้องจำเป็นต้องจ่ายแล้วก็รวมถึงหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลด้วยนะครับก็
อืมครับ
เป็นสิ่งที่น่าลงทุนเหมือนกันครับผม
ครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นจากถ้อยแถลงของประธานเฟดเมื่อคืนนี้นี่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดทุนได้ไหมฮะ
ผมคิดว่าตลาดเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็รับรู้ไปแล้วนะครับเพราะว่าทางเฟดเนี่ยก็ย้ำการใช้ดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นเพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อผมคิดว่า แต่ว่าในระยะอนาคตเนี่ยผมคิดว่าขึ้นอยู่กับเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อว่าจะสามารถกดลงมาได้ไหมนะครับซึ่งเราเชื่อว่าตัวช่วงไตรมาส
ครับ
3ของปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เงินเฟ้อของเฟดเนี่ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยขึ้นสูงสุดนะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยปรับลดลงมาเพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็นความผันผวนในช่วงไตรมาส 3นะครับแต่ว่าก็ยังคาดหวังว่าในช่วงไตรมาส 4นั้นจะเริ่มกลับมาดีขึ้นบ้างนะครับ
ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะฮะขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ได้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลนะครับผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดนะครับคุณผู้ฟังครับก็ฟังแล้วใครที่จะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็ควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมเฉลยคำถามที่ถามท่านผู้ฟังครับว่า ธนาคารออมสินขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษ2ปีซึ่งเป็นสลากแบบมีใบสลากนะครับโดยฝากเริ่มต้นหน่วยละ100บาทเมื่อฝากครบ2ปีแล้วเนี่ยก็จะได้รับดอกเบี้ยคำถามคือได้รับดอกเบี้ยในอัตราหน่วยละเท่าไหร่นะครับคำตอบคือหน่วยละ10สตางค์หรือว่า 0.10 บาทต่อหน่วยหรือว่าคิดเป็นปีก็ตกร้อยละ 0.05 นั่นเองนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ